The Quiet Rebuilding การกอบกู้จิตวิญญาณและการสร้างตัวตนใหม่ เมื่อการถอยห่างคือการปกป้องแสงสว่างในตัวคุณ สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่น้อง ชาวแสงสว่าง สายพลังงาน การตื่นรู้ และนักเดินทางทุกท่าน ยินดีต้อนรับกลับสู่พื้นที่แห่งความจริง พื้นที่ที่ไม่มีการตัดสิน และพื้นที่ที่ทุกคำถามของจิตวิญญาณ จะได้รับคำตอบที่สั่นสะเทือนถึงระดับเซลล์ วันนี้สารที่เราได้รับมาเป็นสารที่มีความละเอียดอ่อน ลึกซึ้ง และมีความสำคัญอย่างยิ่งยวดต่อนักรบแห่งแสงจำนวนมาก ที่กำลังเดินอยู่บนเส้นทางนี้ หัวข้อในวันนี้อาจจะดูหนักหน่วงสำหรับบางท่าน แต่มันคือกุญแจดอกสำคัญที่จะปลดปล่อยพันธนาการที่ล่ามโซ่ดวงจิตของคุณมาอย่างยาวนาน เรากำลังจะพูดถึงการเยียวยาบาดแผลจากความสัมพันธ์แบบ narcissistic หรือ narcissistic trauma ในมุมมองของการเลื่อนระดับจิตวิญญาณ ascension มีเพื่อนๆหลายท่านถามเข้ามาด้วยความเจ็บปวดว่าทำไมฉันถึงรู้สึกแย่ขนาดนี้ ทั้งที่ฉันเดินออกมาแล้ว หรือทำไมฉันถึงรู้สึกเหมือนตัวตนของฉันหายไป หรือทำไมฉันถึงไม่สามารถกลับไปใช้ชีวิตร่าเริงเหมือนเดิมได้ทันที วันนี้จักรวาลต้องการโอบกอดคุณ และบอกความจริงที่สำคัญที่สุดให้คุณฟังว่า สิ่งที่คุณกำลังเผชิญไม่ใช่ความล้มเหลว แต่มันคือกระบวนการซ่อมแซมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของชีวิต เรามาถอดรหัสกระบวนการก่อร่างสร้างตัวใหม่ที่เงียบงันนี้ด้วยกันครับ หนึ่ง. พลวัตแห่งพลังงาน ทำไมการถอยห่างจึงจำเป็นต่อการรอดชีวิตของดวงจิต เพื่อนๆครับ ในกระบวนการตื่นรู้ ascension การเยียวยาที่แท้จริงไม่ได้เริ่มจากการนั่งสมาธิหรือการสวดมนต์ แต่มันเริ่มต้นในวินาทีที่คุณตัดสินใจนำพาตัวเองออกมาจากพลังงานของผู้ที่สร้างบาดแผลให้คุณ ทำไมต้องถอยออกมา ทำไมเราถึงแผ่เมตตาอยู่ใกล้ๆไม่ได้ คำตอบอยู่ที่กลไกการสั่นสะเทือน vibrational mechanics ครับ ผู้ที่มีสภาวะ narcissistic หรือผู้ที่มีพลังงานลบอย่างรุนแรง นั้นคลื่นความถี่ของเขาจะมีความหนาแน่น ต่ำ และบิดเบือน และคลื่นความถี่นี้สามารถปนเปื้อน และรบกวนสนามพลังออร่า auric field ของคุณได้ แม้ว่าการปะทะกันทางกายภาพจะจบลงไปแล้วก็ตาม ร่างกายของคุณฉลาดกว่าที่คุณคิด โดยเฉพาะในระดับลึกอย่างความทรงจำระดับเซลล์ เซลล์ของคุณบันทึกร่องรอยของความเจ็บปวดในอดีตเอาไว้ และเมื่อคุณนำตัวเข้าไปอยู่ใกล้พลังงานที่ต่ำกว่า หรือขัดแย้งกัน ระบบประสาทของคุณจะสั่นสะเทือนและปลุกบาดแผลเก่าให้ตื่นขึ้นมาราวกับว่ามันกำลังเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ เด็กน้อยภายในของคุณจะรับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนนี้เป็นภัยคุกคามใหม่ เขาจะไม่รู้หรอกว่าเหตุการณ์มันผ่านไปแล้ว เขาจะดึงความเจ็บปวดในอดีตมาทับซ้อนกับปัจจุบันทันที ดังนั้นกฎข้อแรกของการเยียวยาคือ ระยะห่างไม่ใช่การหลีกหนี แต่มันคือการปกป้องตนเอง คุณจำเป็นต้องสร้างพื้นที่ปลอดภัย เพื่อให้กายแสงของคุณได้ทรงตัว เพื่อให้ระบบประสาทของคุณได้ปรับจูนใหม่ recalibrate และเพื่อให้จิตวิญญาณของคุณได้ลอยตัวกลับขึ้นสู่แนวระนาบเดิมตามธรรมชาติ สอง. อาการของการก่อร่างสร้างตัวใหม่ นี่ไม่ใช่ความป่วยไข้ แต่คือการรักษา หลังจากที่คุณหลุดพ้นจากความสัมพันธ์ที่เป็นพิษ ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ คนรัก หรือหัวหน้างาน คุณอาจจะพบกับอาการที่ดูเหมือนคนซึมเศร้า หรือคนหมดไฟ แต่จักรวาลอยากบอกคุณว่า อาการเหล่านี้คือ ป้ายบอกทางของการตื่นรู้ การแยกตัวโดดเดี่ยว หรือ isolation คุณไม่ได้แยกตัวเพราะคุณแตกสลาย แต่คุณแยกตัวเพราะระบบประสาทของคุณเพิ่งจะรู้สึกปลอดภัยพอที่จะพักผ่อนเป็นครั้งแรกในรอบหลายปี การอยู่ท่ามกลางผู้คน เสียงดัง หรือความวุ่นวาย อาจจะทำให้คุณรู้สึกท่วมท้น overwhelm เพราะระบบของคุณยังเปราะบางเกินกว่าจะรับเสียงรบกวนจากภายนอกได้ ความรู้สึกด้านชา feeling numb or flat นี่คือกลไกของร่างกายที่กำลังค่อยๆ ปลดปล่อยสภาวะแช่แข็ง หรือ freeze response ร่างกายกำลังบอกคุณว่า ขอเวลาฉันหน่อย ฉันกำลัง reboot ระบบ ความเหนื่อยล้าจากการสนทนา exhaustion from conversation บทสนทนากระแสหลัก mainstream conversation จะกลายเป็นเรื่องน่าเบื่อหน่ายและสูบพลังงาน หลังจากที่คุณต้องใช้เวลาหลายปีในการแก้ตัว ปกป้องตัวเอง หรืออธิบายความจริงให้คนที่ไม่ยอมฟัง ความเงียบจะกลายเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณ สมองล้าและความจำสั้น อย่าตกใจถ้าช่วงนี้คุณขี้ลืมหรือโฟกัสอะไรยาก เพราะสมองของคุณอยู่ในโหมดเอาตัวรอดมานานเกินไป ตอนนี้มันกำลังลดการทำงานของฟังก์ชันบริหารจัดการลงชั่วคราว เพื่อซ่อมแซมส่วนที่สึกหรอ การนอนหลับที่แปรปรวน เดี๋ยวนอนเยอะเหมือนซ้อมตาย เดี๋ยวนอนไม่หลับ นี่คือระบบประสาทที่กำลังพยายามหาสมดุลให้ตัวเองใหม่ สาม. การสูญเสียตัวตน และการกลับมาของตัวตนที่แท้จริง หนึ่งในบาดแผลที่เจ็บปวดที่สุดของเหยื่อนาร์ซิสซิสต์คือความรู้สึกว่า ฉันทำบุคลิกภาพของฉันหายไป lost my personality คุณอาจจะรู้สึกว่างเปล่า ไม่รู้ว่าตัวเองชอบอะไร ไม่รู้ว่าตัวเองเป็นใคร ความจริงก็คือ คุณไม่ได้เสียตัวตนที่แท้จริงไปครับ สิ่งที่คุณเสียไปคือหน้ากากที่คุณสร้างขึ้นเพื่อเอาชีวิตรอดต่างหาก คุณใช้เวลาหลายปีในการเอาตัวรอด surviving แทนที่จะได้เติบโต growing ตัวตนที่แท้จริงของคุณ true self ยังคงอยู่ตรงนั้น ซ่อนอยู่ภายใต้ซากปรักหักพังของสิ่งที่คุณต้องเสแสร้งเป็นเพื่อเอาใจคนอื่น ในช่วงเวลานี้คุณจะพบว่าตัวเอง ไม่ทนต่อดราม่าทุกรูปแบบ แม้แต่ความวุ่นวายเล็กน้อย ก็รู้สึกเหมือนสัญญาณอันตราย คัดกรองคนอย่างเข้มข้น สัญชาตญาณของคุณเริ่มกลับมาทำงาน คุณจะเลือกคนเข้าใกล้ตัวอย่างระมัดระวังที่สุด โหยหาความเรียบง่าย คุณจะเริ่มชอบสัตว์ ชอบธรรมชาติ หรือชอบความสันโดษ เพราะสิ่งเหล่านี้มีความซื่อสัตย์ honest อ่อนโยน และไม่มีความคาดหวังทางอารมณ์มากดดันคุณ
สี่. การปลดล็อกพันธนาการ และการตัดวงจรบรรพบุรุษ เพื่อนๆครับ คุณอาจจะพบว่าตัวเองชอบฉายภาพเหตุการณ์เก่าๆ ซ้ำไปซ้ำมาในหัว อย่าเพิ่งโทษตัวเองว่าทำไมฉันไม่ move on เพราะสมองของคุณกำลังพยายามทำความเข้าใจและบูรณาการสิ่งที่เกิดขึ้น มันคือกระบวนการเยียวยา คุณจะเริ่มเห็นธงแดง red flag เนี่ยชัดเจนขึ้น ซึ่งเป็นสัญญาณว่ากำแพงและขอบเขตของคุณกำลังถูกสร้างขึ้นใหม่ และความรู้สึกละอายใจ ที่ว่าทำไมฉันถึงทนอยู่มาได้ตั้งนานอาจจะผุดขึ้นมา ขอให้โอบกอดตัวเองแน่น ๆ และบอกกับตัวเองว่า ฉันไม่ได้อยู่ที่นั่นเพราะฉันอ่อนแอ แต่ฉันอยู่ที่นั่นเพราะฉันถูกผูกมัดด้วยบาดแผล และเพราะความเห็นอกเห็นใจของฉันถูกใช้เป็นอาวุธทำร้ายตัวฉันเอง แต่ข่าวดีที่สุดก็คือ เมื่อถึงจุดหนึ่ง คุณจะเริ่มกระหายความสงบสุข เหมือนที่คุณกระหายอากาศหายใจ และนั่นแหละครับ คือสัญญาณที่ชัดเจนที่สุดว่า การเยียวยาที่แท้จริงได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว บทสรุปก็คือ คุณคือนักรบผู้ตัดวงจร The Cycle Breaker สารฉบับนี้ขอมอบแด่ผู้รอดชีวิตจากบาดแผลทางจิตวิญญาณทุกท่าน โดยเฉพาะผู้ที่กำลังแบกรับ บาดแผลจากบรรพบุรุษ Generational Harm พลังงานนาร์ซิสซิซึมได้แทรกซึมอยู่ในมนุษยชาติมานานหลายศตวรรษ มันถูกส่งต่อผ่านสายเลือด ผ่านการเลี้ยงดู และผ่านความเจ็บปวดที่ไม่ได้รับการเยียวยา แต่ในยุคสมัยแห่งการเลื่อนระดับ Collective Ascension นี้ ดวงจิตจำนวนมากกำลังตื่นรู้สู่ความจริง เหล่านักเยียวยาทั่วโลกกำลังลุกขึ้นยืน เพื่อสนับสนุนพวกคุณ คุณไม่ได้กำลังต่อสู้เพื่อตัวเองเพียงลำพัง แต่การที่คุณลุกขึ้นมาทวงคืนพลังอำนาจ reclaiming your power การที่คุณกล้าตัดโซ่ตรวนทางพลังงาน dissolving energetic chain และการที่คุณยุติวงจรแห่งพันธนาการทางอารมณ์นี้ คุณกำลังทำภารกิจที่ยิ่งใหญ่ระดับจิตวิญญาณ คุณคือนักรบผู้ยุติวงจร The Cycle Breaker เพื่อไม่ให้ความเจ็บปวดนี้ถูกส่งต่อไปยังคนรุ่นหลัง คุณคือส่วนหนึ่งของการปลดปล่อยที่ลึกซึ้ง Profound Liberation คุณคือการกลับคืนสู่อำนาจอธิปไตยแห่งตน Sovereignty และคุณคือส่วนสำคัญของการเปลี่ยนแปลงระดับจิตสำนึกของมนุษยชาติ จงภูมิใจในตัวเองเถิดครับ เหล่าดวงวิญญาณที่กล้าหาญที่สุดเท่านั้นที่เลือกจะลงมาเพื่อเยียวยาบาดแผลชนิดนี้ คุณกำลังก้าวไปข้างหน้า คุณกำลังตื่นรู้ คุณกำลังเรียนรู้ และคุณกำลังได้รับการเยียวยาอยู่ ขอให้ความสงบสุขจงสถิตอยู่กับใจของคุณ และขอให้คลาแสงสว่างนำทางคุณ กลับสู่บ้านที่แท้จริงภายในใจครับ สุดท้ายนี้ แอดมินขอขอบคุณจากหัวใจสำหรับทุกการสนับสนุนและทุกกำลังใจจากเพื่อนๆนักเดินทางทุกท่านครับ ไม่ว่าจะเป็นการมอบพลังงานผ่านการรับชมรับฟัง หรือการร่วมสนับสนุน ผ่านบัญชี กดปุ่ม Thanks หรือสมัครสมาชิกทุกรูปแบบที่ท่านมอบมา ทุกสิ่งล้วนงดงาม และเป็นกำลังใจที่หล่อเลี้ยงช่องแห่งนี้เสมอมา ขอให้พลังงานแห่งการให้นี้ ได้ร่วมกันขยายแสงสว่างออกไปสู่ทุกสรรพสิ่งบนโลกใบนี้ อย่างไม่มีที่สิ้นสุดครับ
เชื่อไหม รักมีอยู่ในสรรพสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ บางคน อาจเป็นแค่เพียงความฝัน ผ่านเข้ามา เพื่อเรียนรู้แล้วก็ผ่านไปฉันเพียงอยากให้เธอได้มองออกไป ดอกไม้อีกตั้งมากมายรอให้เธอก้าวต่อไป ได้ชื่นชม เชื่อไหม รักมีอยู่ในสรรพสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ เชื่อไหม รักมีอยู่ในสรรพสิ่ง ความรักดำรงอยู่ทุกกาลเวลา รักนั้น ยังคงมีอยู่ตลอดมา แม้ในยามเธอหลับตา ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ ความรักที่เคยมีมา ก็ยังคงอยู่ในหัวใจ